สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเมลอนจะพาทุกคนไปทานอาหารเหลาค่ะ แต่ว่าเป็นอาหารเหลาในราคาไม่ถึงหลักร้อยค่ะ ที่นี่ชื่อว่าร้านบะหมี่เกี๊ยวเทวดานะคะ ที่เรากำลังจะไปกันก็คือสาขาที่2ค่ะ อยู่ที่บางบัวทองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าเมนูที่นี่มีอะไรน่าทานมาก หลากหลายมากเลยค่ะ ตามไปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราถึงร้านบะหมี่เกี๊ยวเทวดาสาขา2แล้วนะคะ ก็คือสาขาอยู่ที่บางบัวทองนะคะ ที่นี่นะคะก็คือจะมีอาหารเหลาในราคาหลักละไม่ถึง100บาทนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะว่ามีอะไรให้กินบ้างตามมาเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราเข้ามาในร้านแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูเมนูนะคะ อย่างที่เมลอนบอกค่ะ ที่นี่เป็นอาหารเหลาราคาไม่ถึง100บาท อย่างหูฉลามนะคะ ราคาแค่100บาทนะคะ เมนูที่เราสั่งไปก็คือจะมีหูฉลามนะคะ มีบะหมี่ฮ่องเต้นะคะ แล้วก็มีขนมจูบ ลักษณะมันคล้ายๆกับขนมจีบนะคะ แล้วก็จะมีเป็น ซุปมาแต่ซุปมาแต่ก็ลักษณะเหมือนเกาเหลาราดหน้าค่ะ ไม่มีเส้นแล้วก็ไม่มีแป้งนะคะ แล้วก็สาขานะคะจะมีด้วยกันทั้งหมด3สาขา สาขาแรกดั้งเดิมเนี่ยก็คือจะเป็นคุณพ่อชื่อว่าลุงไก่นะคะ ก็คือจะเปิดอยู่ที่สาขาหนึ่งอยู่ที่ลาดพร้าวซอย 80 แยก 26 นะคะ สาขาหนึ่งจะเปิดในช่วงเย็นค่ะ แต่ถ้าเกิดสาขา2ที่เราอยู่นะตอนนี้ก็คือที่บางบัวทอง เปิดตั้งแต่ 11 โมงปิด 3 ทุ่มนะคะ แล้วก็สาขาที่3อยู่ที่โรงพยาบาลหัวเฉียวค่ะ เมนูแรกนะคะที่เราสั่งไปก็คือบะหมี่แห้งฮ่องเต้นะคะ ชามนี้อยู่ที่ราคาแค่60 บาทนะคะ ในชามก็จะมี ไข่ต้มนะคะ แล้วก็มีหมู เป็นหมูแดงหมูบะช่อนะคะ ต้องบอกนะคะ อันนี้ก็คือบะหมี่เกี๊ยวบะหมี่ฮ่องเต้นะคะ ในชามก็คือจะมี ไข่ต้มนะคะ แล้วก็จะมีขนมจีบ มีหมูแดง แล้วก็เหมือนมีเป็นเหมือนหมูบะช่อชิ้นใหญ่มากเลยค่ะ เดี๋ยวชิมรสชาติก่อนนะคะ อันนี้ชิมแบบไม่ต้องปรุง จะคลุกเคล้าด้วยซอสสูตรของทางร้านนะคะ เส้นนุ่มมากเลยค่ะ ซอสเข้มข้นแล้วก็หมูนุ่มค่ะ ชามต่อไปนะคะก็คือจะเป็นซุปมาแต่นะคะ ซุปมาแต่ก็ลักษณะเหมือนกับเกาเหลาราดหน้าไม่ใส่เส้นนะคะ ก็จะมีไข่ หนึ่งฟอง มีหมูสับบดนะคะ แล้วก็มีผัก มีใส่เห็ดหอมด้วยค่ะ กลิ่นหอมมากเลย รสชาติเข้มข้นเลยนะคะ อันนี้คือไม่ต้องปรุงเลยค่ะ อันนี้นะคะ ขนมจีบค่ะ ลักษณะก็คือคล้ายๆกับ ก๋วยเตี๋ยวหลอดนะคะ ก็คือจะคลุกด้วยซีอิ๊วนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นตัวขนมจีบเดี๋ยวดูด้านในนะคะ ข้างในก็คือจะมีหมูสับ แล้วก็จะมีเม็ดเก่าลัดด้วยค่ะ ถามว่าทำไมถึงเรียกขนมจูบ อันนี้ให้เดานะคะว่าเวลากินคือเหมือนแบบ มันต้องเป่าเนี่ย กินเข้าไปลักษณะเหมือนกับ ก๋วยเตี๋ยวหลอดเราเลยค่ะ นี่นะคะก็คือไฮไลท์ของที่นะคะคือซุปหูฉลามนะคะถ้วยนี้อยู่ในราคาแค่100บาทนะคะ100บาทอันนี้ไม่ได้มีแค่เศษนะคะหูฉลาม นี่ ไม่ต้องไปถึงเยาวราชแล้วนะคะ หอมเข้มข้นค่ะถึงเครื่องเลย คุ้มค่ามากเลยค่ะ confirm นะคะว่าอาหารที่นี่อร่อยทุกอย่างนะคะดูจากจานได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยาก ทานอาหารเหลานะคะ เราไม่ต้องไปถึงเยาวราชแล้วค่ะ เรามีอาหารเหลามาให้ทั้งหมด3สาขาด้วยกันนะคะ สาขาแรกนะคะก็คืออยู่ที่ลาดพร้าว 80 แยก 21 นะคะ สาขาที่เราอยู่ตอนนี้ก็คือสาขาบางบัวทอง และสาขาสุดท้ายนะคะ ก็คือที่อยู่ที่โรงพยาบาลหัวเฉียวนะคะ ก็สามารถอิ่มอร่อยอาหารเหลาในราคาหลักร้อยได้นะคะ ยังไงติดตามพวกเราผ่านได้ทาง Channel White TV นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจอยู่ไม่ติดบ้านกินเที่ยวพักด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ